อันเก่านี่เขาจะได้จำได้ ระหว่างรอเพื่อนๆนะ ตัวนี้ไปแล้วนะคะ ชิ้นหน้า ทีนี้ก็จะมาทำชิ้นหลังต่อนะคะ พร้อมกับส่วนที่เป็นระบายแขนนะคะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็มาชมต่อนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะคะ แล้วนะคะ คราวนี้เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เราจะมาทำส่วนที่เป็น ด้านหลังนะคะ ใส่ซิปแล้วก็จะทำส่วนที่เป็นแขนนะคะ ทีนี้หลายคนเข้าใจว่า ระบายย้วยเนี่ยมันจะมาหยุดที่ตรงนี้มันไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวเราจะต้อง ตัดแต่งตรงนี้นะคะ ต้องปาดมานี่นะคะ ปาดลงมานี่ แล้วย้วยเรา จะหายลงไปในนี้ แล้วที่เหลือเราก็กุ้นแขนกุดไว้ข้างใน แล้วเดี๋ยวระบายมันจะคุมมาเองนะคะ นี่ให้ดูชัดๆแบบเขาเห็นไหมคะ ส่วนที่เป็นระบายของเขาเนี่ยจะไม่ได้หยุด แล้วเราก็มาหายอดอก อกสูงอกห่างนะคะ เอว วัดได้เท่าไหร่หาร4เลย แล้วก็บวกค่าของเกตนะคะ แล้วก็ทำพวกเกตต่างๆแล้วก็ ครูก็พาแยกจีบเห็นไหมคะ ชิ้นหน้านี้ชิ้นตรงกลางนี้มันจะเป็นชิ้นเดียวกันยาวทั้งหมด มันจะตัดต่อตรงนี้ แล้วก็ทำให้เขาเป็นจีบนะคะ ให้นักเรียน ไปดูคลิปตอนที่1นะคะ วัดจากจุดคอนี้ลงไปถึงเอวเท่ากับหน้ายาว หน้ายาวก็หมายถึง เราวัดจากไหปลาร้าเราถึงเอวเรานะคะ เอวเราอยู่ตรงไหนก็วัดตรงนี้ลงมาเลย ใช้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเท่ากันเลยนะคะ สำหรับเสื้อที่เป็นลักษณะคอกว้างอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะเติมไหล่ขึ้นไปเอาเล็กน้อยนะคะ ชิ้นหลังไหล่ชิ้นหลังมันก็จะสูงกว่าชิ้นหน้าประมาณ1เซนนะคะ จากนั้นเราก็มาแบ่งครึ่งก็จะได้เส้นอกนะคะ จากนั้นก็แบ่งอีกครึ่งหนึ่งก็จะได้เส้นบ่านะคะ พอได้ตามนี้แล้ว เราก็มาหาเอว หารอบอกก่อน รอบอกก็เช่นเดียวกับชิ้นหน้า แต่ก่อนที่จะวัดตรงกลางที่นี่เห็นไหมคะ ตรงกลางที่นี่เนี่ยริมกระดาษเนี่ยส่วนที่เราจะใส่ซิปเนี่ยนักเรียนวัดจาก ที่เอวนะคะวัดจากที่เอวเข้าไป1เซน แล้วก็ตรงอกอีก1เซนนะคะ แล้วเราก็จะขีดเฉียงจากที่เอวขึ้นมาค่อยๆหายเข้าไปตรงคอนี้นะคะตรงคอนี้นักเรียน ให้สังเกตห่างจากเส้นประมาณครึ่งเซนนะคะ ถ้าเราขีดแหลมมาเลยมันก็จะบานเพราะฉะนั้นเราเก็บตรงนี้นิดนึงนะคะเก็บตรงนี้นิดนึงนะเพื่อความสวยงามจากนั้น เราก็ไปที่เอวนะคะ เอวเราก็ หาร4เลยแล้วก็บวกเกตอีก 2.5 เซนเหมือนกันสะโพกหาร4ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นเพราะว่าเราจะแยกเขาเป็นทวิตอยู่แล้วเราก็เลยไม่ต้องไปบวกหลวมนะคะ ความยาวก็เหมือนเดิมจากเอวลงไป16เซนนะคะ ก็จะมีสอนไว้ตั้งแต่เสื้อเข้ารูปแบบต่างๆซึ่งเป็นลักษณะเสื้อไทยแล้วเราไปประยุกต์ใช้กับอย่างอื่นได้เลยตามแฟชั่นนะคะ ก็จะสอนไว้หมดตั้งแต่วัดตัวเลยนะวัดบ่าหลังจากเส้นนี้ บ่าหลังหาร2บ่าหลังก็คือตรงนี้นะคะ ตรงนี้ของด้านหลังนะสมมุติว่าตรงนี้เป็นด้านหลังก็คือส่วนนี้ครึ่งหนึ่งของไหล่กับรักแร้นี่นักเรียนก็วัดมาอย่างนี้คือบ่าหลังนะคะ บ่าหน้าก็ตรงนี้นะคะ ก็ครึ่งหนึ่งของรักแร้ ครึ่งหนึ่งของรักแร้แล้วก็วัดมาอย่างนี้นะคะบ่าหน้า หาร2อันนี้คือบ่าหลังหาร2ก็จะอยู่ที่ประมาณ3ส่วนมากก็จะประมาณไซส์เล็กๆก็ประมาณ32ก็16นะคะจากนั้นก็ขีดเส้นตรงลงมา แล้วเราจะโค้งมาที่นี่แต่เราพักไว้ก่อนเดี๋ยวเราต้องทำเกล็ดก่อนนะคะคราวนี้ เอวนะคะ เอวเอาสายวัดวางตรงนี้นะคะหมายถึงตรงนี้ที่เราเลี้ยวเข้ามาแล้วแล้วก็พับครึ่งมานะคะพับครึ่งมาตรงนี้จากนั้นเอาไม้บรรทัดยาวขีดเส้นตั้งฉากลงไปนะคะทั้งข้างบนข้างล่างเลยขีดยาวลงไปเลยนะคะคืออย่างนี้ทีนี้ไอ้ 2.5 ตรงนี้นี่เราย้ายมาตรงนี้นะคะ 2.5 ก็เท่ากับ1นิ้วแล้วก็ไปข้างละครึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็ขีดแหลมมานี่เลยนะคะขีดแหลมมานี่เลยขีดไปหาชายเลยตรงนี้เป็นเกต เดี๋ยวเราจะเอาไปแยกให้เขาเป็นจีบนะคะส่วนข้างบนก็ขีดมาที่นี่ก่อนพักไว้ตรงนี้ก่อนประมาณ3เซนนะคะยกขึ้นมา3เซน แล้วก็ขีดไปอย่างนี้ โค้งมาที่นี่นี่เขาก็จะอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ อยู่ตรงนี้คราวนี้ ขยับไม้มาที่เส้นที่สองนะคะตรงนี้เขาเป็นช่องของเกล็ดนะคะ เราก็เอามาโค้งที่นี่แล้วก็ จับอันนี้ให้ห่างกันลงมาประมาณ1เซนนะคะประมาณ1เซนแล้วก็ขีดไปอย่างนี้นะคะตรงนี้ก็จะบีบเข้าไปด้านหลังจะไม่พองจะแนบนะคะ ตรงนี้ พอได้อย่างนี้เสร็จนะคะนักเรียนเอาสายวัดตรงไหนก็ได้จิ้มไว้สักที่หนึ่งให้มันเท่ากันแล้วก็วัดมา อันนี้ได้20แล้วก็ขยับมาเส้นที่2ก็วัดฝั่งนี้ให้ได้20เท่ากันวัดเป็นเซนนะคะเห็นไหมมันก็จะเกินอันนี้ไปหน่อยนึงแต่เวลาประกอบกันแล้วเขาจะพอดีถ้าเราไม่วัดเราเอาโค้งมาเลยเวลาประกอบกันเส้นนี้มันจะสั้นลงมานะคะ มันก็จะทำให้เรายากตอนคุ้นแขนอะไรเราก็จะต้องมา หาเส้นใหม่นะคะให้ทำอย่างนี้วัดไว้เลยนะคะพอได้อย่างนี้เสร็จรักแร้ตรงนี้ก็ต้องแนบก็ให้นักเรียนขีดมาที่เอวเลยนะคะ ขีดมาที่เอวแล้วก็ห่างไป1เซนตรงนี้อีก1เกตนะคะเพื่อให้แขนด้านหลังไม่พอง แล้วมาชดเชยอันนี้ออกมาอีกครึ่งหนึ่งครึ่งเซนนะคะเอา ชดเชยออกมาเพื่อไม่ให้แถวนี้มันคับ แต่เราปิดเกตนะคะมันก็จะบีบเข้าไป แต่ตรงนี้เราต้องเผื่อนิดนึงไม่งั้นเพราะว่าอันนี้มันพับเข้าไปเดี๋ยวเสื้อเรามันจะคับนะอันนี้ก็เติมออกมานะครับกันหรือใครไม่ถนัดก็อาจจะตัดก็ได้นะคะเอาลูกกลิ้งแบบนี้นะตัดที่นี่ออกไปก่อน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ห้องไลฟ์ของอาจารย์ watchareepan นะคะหรือแม่ต้อยสอนตัดเสื้อนั่นแหละคนเดียวกันนะคะ ก็ มา ไลฟ์ แบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆนะคะ เข้ามา ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านแล้วก็แชร์บอกเพื่อนๆนะเราจะได้เสื้อสวยๆไปฝึกฝนทำใส่กันนะคะ ท่านใด อยากจะให้ครูทำ pattern ให้ก็ทักข้อความได้นะคะรับทำ pattern ด้วยนะ ท่านใดไม่อยากทำเองก็สั่งทำได้นะก็ส่งแบบมาอยากได้แบบไหนก็ส่งแบบมาแล้วเดี๋ยวทำให้นะคะ ไม่แพงนะคะก็ทักเอามันขึ้นอยู่กับแบบยากง่ายนะคะก็ทักทายเข้ามานะคะพอได้อย่างนี้เสร็จเราจะตัดโครงเสื้อออกมานะคะ เป็นลักษณะนี้ไปอย่างนี้นะคะ ก็แยกออกจากกันแบบนี้ คราวนี้เกล็ด ก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะอันที่เป็นเกล็ดตัดทิ้งไปเลยเดี๋ยวเวลาเราเย็บไปประกอบกันเขาก็จะเข้าไปหากันแบบนี้เห็นไหมคะนี่เขาก็จะเข้าไปหากันแบบนี้ตรงนี้ที่ครูวัดไว้เขาก็จะพอดีกันเป๊ะเลยเห็นไหมคะนี่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะนี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ก็จะพอดีกันเป๊ะเลยเห็นไหม ถ้าเราไม่วัดไว้อันนี้มันก็จะสั้นกว่านะคะ ได้อันนี้แล้วส่วนอันนี้ก็ไปเผื่อ ตะเข็บสำหรับใส่ซิปไหล่ก็เอาอันใหม่นะคะอันบนนะคะไหล่เอาอันบน แล้วก็ตัดสาบตามปกติเราเลยนะคะ นี่คอเสื้อด้านหลังกลมนะคะไม่มีอะไรมีแค่นี้คราวนี้ตรงนี้แหละที่เราจะไปทำให้เขาเป็นจีบเดี๋ยวครูหากระดาษนะครูไม่ซีเรียสครูก็ทำงานของครูไปเรื่อยๆคือเราก็บางทีเราก็ว่างไม่ตรงกันเนาะเวลาครูว่างครูก็รีบมาสอนบางคนยังไม่ว่างดูก็ไม่เป็นไรครูไม่ได้เน้นว่าจะต้องได้รางวัลเยอะแยะอะไรคืออยากแบ่งปันความรู้นะคะเดี๋ยวนักเรียนก็ เข้ามาดูตอนว่างก็ได้นะคะคราวนี้ ตรงนี้นี่เราจะต้องให้เขาเป็นจีบก็ต้องวัดออกมา3 เซนครึ่งนะ3 นิ้วครึ่งนะคะเผื่อจีบ3 นิ้วครึ่งเหมือนชิ้นหน้า นี่ก็ขีดไว้อย่างนี้นะคะ ขีดไว้อย่างนี้อันนี้เขาก็จะเป็นจีบอันแรกนะเดี๋ยวครูจับให้ดู เราก็ไปทำให้เขาเป็นจีบแบบนี้ก็จะทบมาที่นี่นะคะ ทบมาที่นี่เดี๋ยวค่อยตัดชายตัดหัวเอาทบไว้ก่อน คือเวลารีดจีบเขาน่ะจัดให้เขาห่างจากเส้นเดิมออกมาไม่ใช่ว่าตรงนี้เป๊ะเลยนะนักเรียนให้มันดีดออกมาสักประมาณเซน หรือครึ่งเซนก็ได้เนี่ยให้เขาดีดออกมาอย่างเงี้ยมันก็จะสวยนะคะมันก็จะอ่อนหวานนะคะไม่ทื่อนะคะจากนั้น พอได้อันนี้ปุ๊บช่องนี้เขาไม่ได้เป็นจีบนักเรียนก็เอาช่องอันนี้ไปต่อคืนที่เขา นะคะก็ตัดออกมา ตัดออกมาอันนี้ก็คืนเขาไปว่าตรงนี้ไม่ใช่จีบเราก็เอามาต่อกันเอาชายให้ตรงกันเข้าไว้ก่อน นะคะเดี๋ยวแปะไว้ตรงนี้อันนี้คือ เนื้อที่ที่เว้นจีบนะคะเอาต่อไป อันต่อไปก็จะเป็นอันที่จะต้องเป็นจีบนะคะ ท่านใดดูแล้วยังงงๆอยู่ไม่เป็นไรนะค่อยๆดูไปแล้วก็ เดี๋ยว นี่ นะคะทีนี้เดี๋ยวตะเข็บข้างเดี๋ยวจะบอกเอาส่วนของอันหน้าอันหลังก่อนนะคะ ตัดอันนี้ออกไปก่อนมันเกินมันไม่ได้ใช้แล้วอันนี้แค่นี้ นี่คราวนี้ จีบนี้เขาจะต้องเป็นทวิตนะคะ จีบนี้เขาจะต้องเป็นทวิตเหมือนชิ้นหน้าเราทำไว้จีบนี้เป็นทวิตนักเรียนก็ต้องจับอันนี้ให้เขาทวิตหากันมันถึงจะเด้งออกมาหวานๆสวยๆนะคะเหมือนในแบบเขานี่เวลารีดเราก็จะรีดให้เขาผายออกไปเหลือช่องอย่างนี้เขามันก็จะสวยงามอ่อนหวานนะคะ อันนี้ของชิ้นหน้าไอของชิ้นหลังก็เสร็จแล้วคราวนี้เดี๋ยว จะตัดส่วนนี้ออกไปให้ส่วนที่เป็นเศษกระดาษนี้ออกไปนี่ ชายเขาก็จะเท่ากันแบบนี้เห็นไหมคะเราก็ได้แล้วนะแบบนี้คราวนี้ส่วนข้างบนนักเรียนก็ต้องเผื่อเย็บนะคะเผื่อเย็บ ประมาณ ครึ่งนิ้วหรือ1 เซน ไว้เวลาเราไปเย็บเอาชิ้นส่วนที่เมื่อกี้เราตัดออกไปของชิ้นหลัง <coughs> ปิวไปไหนแล้วล่ะ ที่เราตัดออกไปของชิ้นหลังเมื่อกี้นี้นี่อยู่นี่เดี๋ยวเราจะเอามาต่อคืนที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาต่อคืนที่นี่ตอนเย็บนะนี่ตอนเย็บมันก็จะมาต่อคืนกันตรงนี้ นะเอาแปะให้ดูวิธีประกอบนะคะ นะก็จะมาต่อกันคืนตรงนี้เป็นชิ้นหลังคราวนี้เหลือจีบตรงนี้นะคะ จีบตรงนี้เราก็เอาของตะเข็บที่นี่มานะคะแล้วก็ต่อกระดาษไว้เลยทีนี้ นักเรียนก็จะ หากระดาษมาแผ่นหนึ่งนะคะละ2 นิ้วแล้วก็เอาตะเข็บเขาอยู่ตรงกลางนะคะไม่ใช่ตรงนี้ตะเข็บอยู่ตรงกลางของที่เราเผื่อจีบนะคะ เดี๋ยวหาเศษกระดาษให้ ต่อของชิ้นนี้ออกมาให้ดูก่อน แล้วก็เวลาไปเย็บเราก็เผื่อตะเข็บข้างของอันนี้ด้วยนะคะเพื่อที่ นี่เราก็เผื่อออกมาอย่างละ2 นิ้วอย่างนี้นะคะแล้วก็มีตะเข็บข้างเอาไว้ อันนี้ก็เหมือนกัน2 นิ้วแล้วก็มีตะเข็บข้างเอาไว้ นะ เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไปวางผ้าได้นะเราก็ต้องมาต่อกันตรงนี้แต่ว่าซ่อนไว้ตรงจีบนะคะ นี่ซ่อนไว้ตรงจีบอย่างนี้นะคะ นี่ มีลักษณะนี้เวลานั่นเราก็ไปเย็บตะเข็บนี้ให้เขาตรงกันนะคะนี่เย็บตะเข็บนี้เขาติดกัน พอตะเข็บนี้เขาติดกันปุ๊บเอาออกมาเลยเพราะว่าข้างนี้มันน้อยกว่า แต่ว่ารวมแล้วให้ได้4 นิ้วนะคะรวมแล้วให้ได้4 นิ้วก็แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งแล้วเอาอันนี้มาต่อกันแล้วตรงนี้ก็เป็นทวิตอีก1ทวิตตรงตะเข็บข้างนะ นะแล้วนักเรียนก็ไปดีไซน์วิธีเย็บเอานะ เดี๋ยวนะครูจะเอาหุ่นมา ใส่ให้ดูนะ นี่ เดี๋ยวให้เสร็จระบายก่อนเดี๋ยวค่อยเอาหุ่น มาประกอบให้ดูนี่ก็เป็นอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้เห็นไหมคะ นี่ นักเรียนมองออกไหมเป็นลักษณะนี้นะ ตรงส่วนชายเราได้แล้วนะนี่เห็นไหมเวลาเย็บไปมันก็จะดีดขึ้นมาอย่างนี้มันก็จะเหมือนในรูปนี้ เดี๋ยวนะ ทั้งนี่เหมือนในรูปนี้เขาก็จะดีดออกมาอย่างนี้นะคะเอาคราวนี้เรามาทำเรื่องระบายนะยังอยู่กันหรือเปล่าเดี๋ยวดูหน้าก่อนเผื่อเขาหนีกันหมดแล้วพูดอยู่คนเดียวนี่วัดลงมาเลยนะคะ4 นิ้วนะคะอยู่ตรงนี้นะแล้วนักเรียนขีดมาที่นี่นะ เราจะแบ่งมาถึงนี่เลยนะ เดี๋ยวนะดูให้ดีนะ เราจะแบ่งเขาออกมาเนี่ยแบ่งเขาออกมา เอาอันนี้นะเบอร์ 1กับเบอร์ 2ของชิ้นหลังนะทำไว้2ขีดนะมันจะได้ไม่หลง แล้วก็อันนี้ ตำแหน่งเดียวกันขีดมาที่นี่นะอันนี้ก็เบอร์ 1กับเบอร์ 2ของชิ้นหน้านะ เดี๋ยวทีนี้ นักเรียนจะต้อง ก่อนที่จะใส่ตะเข็บข้างนะนักเรียนจะต้องใส่ระบายก่อนแล้วค่อยเอาไอ้สามเหลี่ยม2อันนี้มาต่อแล้วก็ค่อยต่อตะเข็บข้างนะคะพร้อมกับใส่ระบายลงไปด้วยคราวนี้เดี๋ยวครูจะให้วัดระบายให้ดูว่าเราจะต้องใช้เท่าไหร่อันนี้แขนเขาอยู่เส้นนี้ เมื่อกี้ยังไม่ได้ตัดออกให้วัดรักแร้วัดตรงนี้นะคะเดี๋ยวไม่ใช่วัดรักแร้วัดตรงนี้เดี๋ยวสายวัดครูล่วง นี่หมายความว่า เอาวัดชิ้นหลังก่อนก็ได้ถ้าวางอย่างนี้นักเรียนก็ตั้งสายวัดมาแล้วก็วัดไปตรงนี้นะตรงที่ครูขีดเส้นลงไปเนี่ยมองเห็นไหมคะกล้องมองเห็นไหม เห็นอยู่หรอกเนาะเห็นอยู่หรอกเนาะนี่วัดลงมาตรงนี้นะตรงที่วัดจากรักแร้ลงไป4 นิ้วเนี่ย ได้32แล้วก็จับ32ไว้มาวัดตรงนี้ ลงไปได้เท่าไหร่ ได้60 61นะ61เอาปัดเป็น62ก็ได้นะ พอได้อย่างนี้เสร็จแขน ความยาวสมมุติว่ายาว10 เซน โค้งนี้เท่าไหร่ได้60กว่าไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันมีจีบด้วย นักเรียนเขามีจีบด้วยเพราะฉะนั้นได้อยู่เดี๋ยวเราไปต่อกระดาษเอา ส่วนนี้เอาส่วนข้างล่างก่อนนะโค้งไปก่อน โค้งไปก่อนเขามีจีบสรุปแล้วเขามีจีบทีนี้ตรงนี้นี่นักเรียนก็โค้งไปนะโค้งไปตามชอบเลยจะเอาใหญ่แค่ไหนโค้งไปเอาเท่านี้ เท่านี้นะทีนี้เรามาต่อผ้าตรงนี้เพื่อที่จะทำจีบ นี่เขามีจีบอยู่ตรงไหล่นะคะเขามีจีบอยู่ตรงไหล่ครูดูครูนึกว่ากลม ตอนแรกพาทำกระดาษนั่นแหละถูกแล้วแหละเพราะว่าเราต้องไปเผื่อจีบข้างบนทีนี้ตัวเองก็มากังวลว่ามันเป็นย้วยกลมไม่ใช่มันมีจีบข้างบน สมมุติว่าเราเอายาวแค่นี้นะคะ อันนี้ก็ไปเกี่ยเอาใครชอบ กว้างยาวแค่ไหนไปเกี่ยเอาอันนี้ข้างล่างเขา นี่หมายความว่าอย่างนี้ หมายความว่าอันนี้คือข้างล่างเขา ทั้งสองด้านนั่นแหละ นี่เวลาเราใส่เราก็จะใส่เข้าไปในเส้นนี้เห็นไหมคะเขาก็จะย้วยย้วยพอมาถึงตรงนี้ นักเรียนก็จับจีบทวิต เนี่ยเขาเป็นจีบไม่ใช่ใช่จีบทวิตแต่ว่าเข้าไปในเส้นนี้นะ มันก็จะไปหาฝั่งที่เป็นรักแร้เขาก็จะย้วยเป็นคลื่นของเขา เขา จีบเขาก็จะหันหน้าเข้าหากันแบบนี้นะคะนี่นักเรียนก็ลองไปทำดูนะคะนี่เราก็จะออกมาเป็นระบายแบบนี้จะทำ1ชั้นหรือ2ชั้นก็ได้ตามนี้เลยนะคะลองทำดูตรงไหล่นี่ก็มีทวิต1จีบตรงด้านข้างของด้านหน้าด้านหลังก็ ไปอย่างละ2จีบนะคะก็จะได้ทวิตแบบนี้แล้วส่วนความกว้างของระบายก็แล้วแต่เราเลยเราชอบแบบไหนก็ทำตามนั้นเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ